สวัสดีครับ นี่คือการสุ่มการ์ดโจรที่รุนแรงที่สุดในรอบที่ 2 นะครับ การ์ดโจรบวก สิบห้า ทั้ง ยี่สิบห้า ใบ จะเป็นของใคร ไปหา จี เอ็ม นนท์เลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเจียมนนท์นะครับ วันนี้เราก็มาสุ่มผู้โชคดีนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่านนะครับ ก็มารับกันเลยดีกว่ากับการ์ดบวกสิบห้าตามมาครับ
สิทธิ์มีทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบสาม สิทธิ์นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ จากเว็บไซต์ random dot org นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วผมจะให้ จี เอ็ม นนท์นะครับ เป็นผู้สำเร็จโทษ
ปุ่มไหนครับ
นี่ครับ ปุ่มนี้ครับ
รีเซ็ตใช่ไหมฮะ
Get Set เนี่ยครับ อันแรกนี่ครับ
นี่นะครับ
ครับ
กดแล้วนะครับ
แม่นๆนะครับ
ตึ้ง ครับทำมือ
อายา
เรียบร้อยนะครับ
ใจเย็นครับ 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 พี่น้อง เอาละครับ
นี่เป็นเลขสลากกินแบ่งนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า งวดนะครับ เล่นเลขหลังเลขหน้ามีหมด
อ่ะ จี เอ็ม นนท์ครับ เริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
แน่นอนครับ มันอันไหนครับ ที่ยี่สิบห้าใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้า ดูกันครับ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านะครับ เอาละครับ นานละครับ ต่อไป ต่อไป ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้า สามไหมครับ
ยี่สิบเก้า
ไม่สาม ไม่สาม ไม่สาม
ลังเลครับ สี่สิบเอ็ดครับ จี เอ็ม นนท์คุณนี่ยังไง
สี่สิบเอ็ด นี่นะฮะ
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด นี่ครับ
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม รถกลับบ้านผมเลย คันนี้เลย หนึ่งหนึ่งสาม
สองสามสอง
สองสามสอง นี่นี่นี่เริ่มมือนิดนึง
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์ นี่ครับ
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง นี่ครับ
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง นี่ครับ
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง ปุ๊บ มานี่เลย
สามหกสอง
สามหกสอง โอ้โดด โดดมาไกลอยู่
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด นะครับ นี่ครับ
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง นี่ครับ
สี่หกหนึ่ง
ที่เราไม่พอนะครับ เรามาต่อหน้าสอง สี่หกหนึ่ง โอ้ นี่ครับ
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า นี่ครับ
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม นี่ครับ
ห้าห้าหก
ห้าห้าหก นี่ครับ
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า นี่ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ
หกแปดเก้า
เจ็ดห้าเจ็ด
นี่ครับผม
เจ็ดเจ็ดสี่ อือหือแปดศูนย์เจ็ด แปดสองแปด แปดสามห้า หมายเลขสุดท้ายนะครับแปดห้าศูนย์
นี่ครับ In the world
โอเค
โอเคครับ
ก็รายชื่อทั้งหมดก็ครบทั้ง ยี่สิบห้า ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูกันอีกทีให้ชัดเจนนะครับ หมายเลขมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ชมหน้าผู้โชคดีก็มีใครกันบ้างเราก็เห็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผม
และผม จี เอ็ม นนท์ครับ
ทำยังไงครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ลาอีกแล้วนะครับ
ลาเหมือนเดิมครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยูฮู